ปลูกผักเลี้ยงปลากินเอง สมฉายาพระเอกร้อยล้านติดดิน เปิดชีวิตหลังจอเวียร์ ศุกลวัฒน์ สร้างบ้านอีกหลังกลางทุ่งรอต้อนรับลูกคนแรก เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศผู้ชายคนนี้เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่อง มีทั้งงานละครงานอีเวนต์แน่นเอียด เรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือน แถมความดังของเขาก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะในประเทศไทย แต่ดังไกลไปถึงเมืองจีน และล่าสุดได้เข้าพิธีวิวาห์ไปแล้วเรียบร้อย อีกทั้งยังได้ออกมาประกาศอีกว่า ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นพ่อคน โดยภรรยาของหนุ่มเวียร์กำลังตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อย แต่ถึงแม้เขาจะดังสักแค่ไหน พระเอกหนุ่มคนนี้ก็ยังเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย น่ารักอบอุ่น เป็นคนติดดิน ใช้ชีวิตเรียบง่าย ล่าสุดเวียร์ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมของตัวเอง เป็นภาพบ้านเกิดที่หลายๆคนได้เห็นแล้วก็ยิ่งปลื้มกับผู้ชายคนนี้ที่ไม่เคยลืมบ้านเกิดรากเหง้าตัวเอง ทั้งนี้ที่ดินของเวียร์ตรงนี้มีพื้นที่ติดกับสนามบินขอนแก่น มีต้นตาลเก้าต้นเป็นจุดขาย โดยตัวเวียร์เองตั้งใจจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นการเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อหวังให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในอนาคต โดยบ้านหลังแรกของเวียร์อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นบ้านพักข้าราชการชั้นเดียว คุณพ่อจะชอบปลูกต้นไม้ หลังบ้านมีสระน้ำเลี้ยงปลาคาร์ฟผมก็เที่ยวเล่นแถวนั้น ส่วนบ้านหลังใหม่ผมย้ายมาตอนป สี่ ตอนย้ายมาใหม่ๆมีความรู้สึกแปลกๆ เพราะเป็นหมู่บ้านชื่อว่าเขาไทย ตัวบ้านก็ใหญ่กว่าเดิม แถวนั้นก็ไม่มีใครรู้จัก ผมเลยไม่ค่อยชิน แต่มุมในบ้านที่ผมชอบคือห้องรับแขก เพราะได้นั่งดูทีวีกับพ่อแม่และพี่ชาย ผมเป็นคนขอนแก่น และภูมิใจในความเป็นคนขอนแก่นมากๆ ถ้าให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็คงจะเป็นบึงแก่นนคร ซึ่งเป็นศูนย์รวมของชาวขอนแก่น แล้วข้างๆบึงมีวัดศักดิ์สิทธิ์และสวยงามคือวัดพระธาตุเก้าชั้น นอกจากนี้ยังมีอำเภอภูเวียงที่ขุดพบซากไดโนเสาร์พระธาตุขามแก่น หนุ่มเวียนั้นได้สร้างบ้านเป็นบ้านไม้ใต้ยกถุนสูงตามฉบับบ้านตามต่างจังหวัด ซึ่งมีรูปแบบบ้านที่เรียบง่าย ทั้งการออกแบบและการใช้วัสดุจากไม้ในท้องถิ่น บรรยากาศภายในงานขึ้นบ้านใหม่ ทางเจ้าบ้านอย่างหนุ่มเวียก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับบรรดาเพื่อนฝูง โดยบ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้แนวพื้นบ้านใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาติ เพราะพี่แกปลูกไม้ป่ารอบบ้านไว้เยอะมาก เห็นแววพี่เวียวันนี้แล้วมีความสุขจริงๆ สุขรอบตัวที่บ้านตาเวียบอกได้คำเดียวเป็นบ้านหลังเล็กกลางทุ่งที่ดูร่มรื่นน่าอยู่มากๆ ไม่แน่ว่าหนุ่มเวียนั้นอาจสร้างไว้รอลูกคนแรก หรืออาจเป็นบ้านพักที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติถูกใจหนุ่มเวียจนถึงขั้นเจ้าตัวได้สร้างบ้านไว้อีกหลังที่เขาใหญ่เลยทีเดียว เป็นผู้ชายที่รักธรรมชาติจริงๆ